กราบหลวงองค์หลวงตานะครับขออนุญาตครับหลวงตา ก็ ช่วงที่ผ่านมาช่วงที่ หลวงตาไม่อยู่นะครับ ก็รู้สึกดีมากเลยครับรู้สึก รู้สึกมีความสุขรู้สึกมันสงบนะฮะก็คือ ก็ ตอน ตอนที่จะมา อยู่ต่อหน้าหลวงตาเนี่ยครับ ก็มีความคิดว่า ตื่นเต้นจะจะพูดอะไรดีกลัว กลัวว่าพูดพูดไม่ออกอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีใจหนึ่งพูดว่า ไม่ต้องไม่ต้องเตรียมตัวไม่ต้องอะไร ให้แบบพูดออกมาจากใจพูดแบบเอาความจริงที่ที่ที่เกิดขึ้นพูดนะฮะ ก็ เกตเขา เอ่ออยู่ช่วงที่ผ่านมาก็ มันรู้สึกสงบมากมากกว่าในอดีตเยอะนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามองทุกอย่างเป็นธรรมชาติคือยอมรับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นแล้วก็ เวลาอะไรเกิดขึ้นก็จะมองว่าแก้ปัญหาด้วย ทำทุกอย่างเป็นธรรมชาติ เวลาตอบลูกค้าก็ตอบแบบความเป็นจริงเวลาทำงานก็หรือสั่งงานหรือสอนงานอะไรพวกนี้ก็เอาความเป็นจริงมาพูดตลอดนะครับแล้วก็ เริ่มนั่งสมาธิที่บ้านบ่อยขึ้นนะครับ ก็ เอ่อรู้สึกสงบเร็วขึ้นคือตอนแรกๆกว่าจะ กว่าจะหมดฟุ้งได้เนี่ยก็ผ่านไปค่อนข้างนานนะครับแต่พอระยะหลังเนี่ยพอนั่งบ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้าแค่หลับตาปุ๊บบางทีมันก็เงียบเงียบทันทีเลยนะครับ ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งเกศเขาก็บอกว่า เอ่อ ให้ คือทุกครั้งที่เขา นั่งสมาธิเขาก็จะเปิดธรรมะของหลวงตาเนี่ยแล้วก็จะอัญเชิญเทวดาอย่างที่บอกนะครับ ผมก็เลยลองบ้าง คือผมก็กำลังจะนั่งสมาธิก็เปิดเสียงขององค์หลวงตาแล้วก็ ผมผมจะไม่ท่องท่องบทสวดอัญเชิญเทวดาไม่เป็นผมก็พูดพูดทำนองแบบพูดพูดอัญเชิญด้วยตัวผมเองนะครับ โดยที่ตอนนั้นน่ะก็ลองดูว่าจะเป็นยังไง แต่วันนั้นน่ะรู้สึกได้เลยว่า ขนลุกตลอดเวลาเราพูดคำหนึ่งปุ๊บขนลุกพอเราเงียบปุ๊บก็หยุดไม่ขนลุกพอเราพูดอัญเชิญต่อปุ๊บก็ขนลุกขนลุก จนลงมาเล่าให้เกศฟังว่าวันนี้ท่าทางเทวดาจะเต็มห้องพระเราเลย เขาก็เลยบอกจริงเหรอจริงเหรองั้นเดี๋ยวเขาขึ้นไปขอ เขาก็ขึ้นไปแล้วเขาก็บอกเออจริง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 เทวดาเต็มเลยอะไรประมาณเนี้ยคือผมอะไม่ไม่เคยมีความรู้สึกอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ วันรุ่งขึ้นก็ลองใหม่อัญเชิญใหม่โดยที่ใจอ่ะอยากที่จะรู้สึกเหมือนเดิมแต่มันไม่เหมือนเดิมครับ ก็ไปฟังเจอสิ่งที่หลวงตาพูดพอดีว่า อย่าไปติดกับ ความอยากในที่ที่สภาวะนั้น อยู่ๆก็ขึ้นมาที่ที่ที่ YouTube นะครับ ก็เลยนึกได้อ๋อ เพราะเราอยากที่จะเกิดสภาวะนั้นอีก ก็เลยไม่ได้ อัญเชิญอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันทุกวันไม่เคยเกิดอย่างนั้นอีกเลยไม่เคยเกิดไม่เคยเกิดไม่เคยเกิด จนก่อนจะที่จะมาวันนี้อีกสักวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยเกิดสภาวะนั้นอีกโดยที่ตัวเองไม่ได้คิดอยู่ๆก็ แต่ไม่ได้เกิดตอนที่อัญเชิญเทวดาแต่เกิดสภาวะนั้นตอนที่แผ่เมตตาครับ ตอนที่แผ่เมตตาเนี่ยก็เกิดสภาวะนั้นอีกคือปกติเวลาแผ่เมตตาไม่เคยไม่เคยรู้สึกแบบขนลุกหรืออะไรเลยแต่มีอยู่วันนั้น แผ่เมตตาแล้วรู้สึกทุกคำที่พูดออกไปเนี่ยขนลุกสู้ขนลุกสู้ขนลุกสู้เลยครับ ก็ มีความรู้สึกว่าเราเริ่มที่จะ เอ่อเชื่อมกับธรรมชาติได้บ้างนะครับก็ในขณะที่นั่งสมาธินะครับก็ เอ่อ อธิษฐานเหมือน ที่ที่ที่บทสวดขององค์หลวงตาครับที่ อ่าเขาเรียกนะ ลมปราณครับฝึกลมปราณครับแล้วก็มีพอจบคำว่าบทบทบทพุทโธพระอรหังนะครับพอจบปุ๊บ ก็อยู่ๆก็มีความรู้สึกเหมือนมีวันนึงนะครับแค่วันเดียวก็ลมที่พัดมาทางขวานะครับหลวงตาเหมือนผ่านตัวไปเหมือนตัวโปร่งแสงยังลงมาเล่าให้เกศฟังเลยวันนี้เหมือนรู้สึกเหมือนตัวโปร่งแสงคือเหมือนกับลมพัดจากขวาเนี่ยทะลุไปซ้ายเลยแต่เกิดแวบเดียวพอเกิดแวบเดียวปุ๊บตัวเองก็เฮ้ยแบบเหมือนใจมันแบบ ตกใจเลยสะดุ้งหรืออะไรเงี้ยหรือแบบ ปุ๊บพอคิดว่าจะจะดูอีกไม่ไม่เกิดแล้วครับ คือพอคิดปุ๊บก็รู้แล้วเราก็มานั่งคิดอีกว่าอ๋อเพราะเรา เกิดตัวตนอีกแล้วคือเราไปคิดว่าเราอ่ะมีตัวตนอีกแล้วมันก็เลยไม่ไม่เกิดอีกแล้วอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ มีอยู่วันนึงที่นั่งสมาธิก็ ไม่ได้คิดอะไรนะครับอยู่ๆก็เหมือน เป็นนิมิตตัวเองอยู่ในจักรวาล ที่แบบ คือมองไปไม่มีไม่มีขอบเขตนะมันอยู่ในจักรวาลคือเหมือนเรานั่งอยู่ใน time machine เลยนะที่มัน ผ่านตัวเราไปเรื่อยไม่มีไม่มีไม่มีขอบเขตเลยครับ มันก็ มันก็คือคือณวันนั้นณตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรเลยครับแต่ รู้แค่ว่าอยู่ในจักรวาลอยู่ในจักรวาลเนี้ยครับแล้วก็ เกตเขาก็มาสะกิดพอดีคือเขาจะมาถามอะไรสักอย่างนึง แต่ตอนที่เกดมาถามผมก็ไม่ออกจากผมก็ลืมตาขึ้นมาแต่ไม่ได้สะดุ้งไม่ได้ตกใจไม่ได้อะไรเลยก็ ก็มองเกดเป็นเหมือนว่าเป็นธรรมชาติว่าพอเขามาทักเราก็แค่คุยด้วยแค่นั้นเอง มันก็เลยกลับไปว่าเออในอดีตอ่ะ เคยนั่งสมาธิแล้วมีใครโทรเข้ามาก็จะไม่รับ แต่กลายเป็นว่าพอไม่รับใจมันอ่ะ พะวงว่าเขาจะโทรมา เรื่องอะไรนะครับพอตอนหลังเนี่ย ถ้าพอดีผมเปิดเสียงหลวงตาจากมือถือพอถ้าเกิดเสียงหลวงตาดับปุ๊บแสดงว่ามีใครโทรมา ผมก็จะหยิบขึ้นมาคุยเลยคือคุยให้มันจบไปเลยเราจะได้จบแล้วก็นั่งต่อถ้าถ้ามันหมดเวลาจริงๆต้องไปทำงานก็ ก็ถือว่าก็ถือว่าตอนนั้นก็ต้องไปทำงานแล้วก็ยอมรับตามความเป็นจริงก็คือตลอดเวลาที่ผ่านมาช่วงที่ผ่านมาก็ลองทำแบบตามความเป็นจริงคือถ้า มีใครโทรมาก็คุยเลย เวลาเกิดอะไรขึ้นก็ลองทำแบบตามความเป็นจริง นั่งทำงานถ้าปวด ปวดปัสสาวะปุ๊บก็ลุกไปเข้าห้องน้ำเลยไม่อั้นไม่อะไรทั้งสิ้นคือเหมือนกับว่า ลองทำให้มันเป็นธรรมชาติไม่ไม่ฝืนอะไรเลยครับ แล้วก็ พอนั่งเอ่อพอฟังธรรมไปเรื่อยๆก็เริ่มคุยกับกัลยาณมิตรมากขึ้น <laughs> คือแต่ก่อนก็ไม่เคยได้คุยแบบเรื่องพวกนี้นะครับก็เริ่มคุยกันมากขึ้นเริ่มเริ่มเล่าเริ่มเล่าเหตุการณ์ให้ให้เกดฟังมากขึ้นเริ่มแล้วไปไปพบญาติเกดพี่สาวเกดก็เล่าเหตุการณ์ให้พี่สาวเกดฟัง มีอยู่คำหนึ่งที่ ที่ที่พี่สาวเกดพูดมาแล้วสะเทือนใจผมก็คือ คือในขณะที่ผมตั้งใจพิจารณาอสุภะทุกครั้งเนี่ยหรือยังไงเนี่ย มันก็ มันยังก็ยังไม่ได้เก็ตอะไรเท่าไหร่แต่พี่สาวเกดพูดมาคำหนึ่งว่า ร่างกายของคนเราเนี่ยมันห่อหุ้มสิ่งที่ เน่าเหม็นตลอดอย่างเช่นแค่เราไม่อาบน้ำแค่วันเดียวเนี่ย เราก็เหม็นตัวละ เราลองไม่สระผม เราก็เหม็น คือ เรามันมีแต่เรื่องเหม็นๆทั้งนั้นเลย แค่คำนี้คำเดียวมันเหมือน ปลดปลดปลดล็อกในใจนิดนึงว่าเออจริง แค่ไม่อาบน้ำวันเดียวเราก็ทนไม่ได้แล้ว เราก็รู้สึกถ้าเรามีเหงื่อเมื่อไหร่นะผมเป็นคนจริงๆผมเป็นคนแพ้เหงื่อก็คือถ้าเกิดเหงื่อขึ้นที่หลังคอเนี่ยมันจะรู้สึกคันนะครับก็เลยรู้สึกว่าเออเนี่ยมันก็จริงนะที่แบบร่างกาย มันก็มีแต่หนังหุ้มขี้ที่หลวงตาบอกนะครับหนังร่วง มีแต่สิ่งเน่าเปื่อยมีแต่ขี้ทั้งนั้นเลยขี้มูกขี้ตาขี้หูอะไรพวกนี้มีแต่ขี้ทั้งนั้นเลย แล้วก็ คิด ในในขณะที่ พี่สาวเกดพูดก็ได้ได้อยู่ๆมันก็เหมือนสะเทือนมานิดนึงแล้วก็ อันในในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ยอมรับว่า ก็เหมือนเกตนะครับไม่ได้ทำตลอดเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงทำไม่ทำไม่ได้จริงๆครับยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ อย่างอย่างอย่างผมอะนั่งอย่างยืนแปรงฟันอยู่เนี่ยก็รู้สึกว่าถ้าตอนนี้หัวใจวายทำไง มันพิจารณาเรื่องความตายอยู่บ้างแต่ ต้องกราบเรียนหลวงตาว่าผมอะพอคิดได้ว่า ถ้าหัวใจวายทำไงหรือถ้าตอนนอนถ้าตอนนี้ไหลตายไปทำไง ถ้ากินข้าวแล้วติดคอตายทำไงแต่มันมัน มันนึกเรื่องพวกนี้ได้ว่าตายยังไงแต่แต่มันไปต่อไม่ได้มันละเอียดต่อไม่ได้ครับหลวงตา คือ คือคือมันนึกภาพตัวเองจุกคอแบบอะไรเงี้ยมันนึกต่อไม่ได้แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ไปงานเผาศพ หลวงพ่อใหญ่ที่ล่าสุดเนี่ยครับที่โคราชเนี่ยครับ ไปกับเกศเนี่ยครับก็ นั่งอยู่หน้า เมรุหรือที่เขาเผาเลยครับ ในขณะที่เราเห็นไฟออกมาเนี่ย ทั้งสามคนผมเกศเจนก็นั่งพิจารณาพิจารณาอสุภะกันเลยว่าร่างกายที่โดนเผาไปเรื่อยๆเนี่ยมันค่อยๆดำค่อยๆอะไรเงี้ยก็ ค่อยๆพิจารณาไปเรื่อยๆค่อนข้างใช้เวลานานนิดนึงแต่ แต่เนื่องจาก ไม่เคยได้ทำมันก็เลยค่อยๆค่อยๆพิจารณาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ จนจนถึงขั้นเป็นเป็นเท่าฐานเป็นเท่าฐานนะฮะ แต่อันนี้ก็ เป็นสิ่งที่ ผ่านผ่านผ่านมาช่วงที่ผ่านมาครับหลวงตาขอโอกาสด้วยครับหลวงตา
ก็ดีมากแล้วทั้งสามีภรรยาก็ ปฏิบัติถูกต้องแล้วเนี่ยถูกต้อง เป็นทางเดินของอริยมรรคเพื่อ ความรู้แจ้งในสัจธรรมความจริงแล้วก็ยอมรับตามความเป็นจริงได้เรียกว่ายถาภูตญาณทัศนะ เป็นจะเป็นประตูก้าวข้ามโลกไปสู่พระนิพพานคือ การที่จะยอมรับตามความเป็นจริงได้มันก็ต้องหมั่นพิจารณามานี่นะเอสัจธรรมความจริง ของไอ้สังขาร ร่างกายจิตใจของเราเองและของผู้อื่นนะล้วนแต่ไม่เที่ยง มีความแก่ความเจ็บความตายเผาตายแล้วก็เผาเน่าแล้วก็เผา เป็นขี้เถ้าธุลี ไม่เหลืออะไรเลยยึดมากเท่าไหร่ก็ไม่เหลืออะไรมีมากเท่าไหร่ก็ไม่เหลืออะไร ไม่มีอะไรเลยยึดมั่นถือมั่นได้ จิตใจไม่ว่าจะมีความรู้สึกนึกคิดอารมณ์มีกิริยาการยังไงก็ไม่ไม่ว่าจะเป็นกุศลอกุศล หรือเป็นกลางๆ เกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไป ไม่ว่าจะคิดดีคิดชั่วคิดบุญคิดบาปคิดกุศลอกุศลหรือเป็นกลางๆเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปที่จะเหลือเป็นคงที่ให้ยึดมั่นถือมั่นได้ ทั้งสังขารร่างกายและจิตใจเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปมีแล้วก็หายไปเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปมีแล้วก็หายไป เราหมั่นพิจารณาอย่างเงี้ยในสัจธรรมความจริงจนใจมันยอมรับตามความจริงเรียกว่ายถาภูตญาณทัสสนะ ก็จะเป็นประตูก้าวข้ามโลกไปสู่นิพพานใจมันก็จะเกิดนิพพิทาญาณมีญาณคือความรู้จากใจรู้รู้ออกมาจากใจ ญาณคือปัญญาของใจ ญาณเกิดนิพพิทาญาณคือใจมันหน่ายจากความยึดมั่นถือมั่นหน่ายจากภพชาติหน่ายจากความหลงยึดถือสิ่งใดให้เป็นทุกข์ แล้วก็เกิดวิราคะใจหมดยางเหนียวจากทุกสรรพสิ่ง เกิดวิมุตติหลุดพ้น แล้วก็นิพพาน อันนี้เป็นทางเดินว่าท่านปฏิบัติมาก็ดี รายละเอียดแล้วเพียงแต่ว่า ให้มันการพิจารณามันถี่ขึ้น มีความเพียรมากขึ้นถี่ขึ้น ในขณะที่เราพิจารณามันอาจจะไม่ลงแก่ใจ แต่ท่านจะหารู้ไหมว่าที่ตามที่ท่านพูดมาเนี่ย ทั้งคู่เลยทั้งสามีภรรยา ทั้งโนตและเกตเนี่ย คือถึงแม้ในการพิจารณาตรงที่เราพิจารณาพิจารณาไปบางทีเราจะไม่รู้สึกพิจารณาถึงความอนิจจังทุกขังอนัตตาความแก่ความเจ็บความตายหนังหุ้มขี้แผ่นเดียวในร่างกายนี้เป็นแต่ความสกปรกเน่าเหม็นเนี่ยเราพิจารณาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราจะเราจะว่าไม่รู้สึกว่าตอนเราพิจารณาปลงไปวางหรือหรือเห็นตามสัจธรรมความจริงนั้น แต่เราหารู้ไหมว่าเมื่อเรากุยทางแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยบางทีเราไปประสบกับไปประสบไปเห็นทางตาเข้าอย่างเห็นรถขยะที่วิ่งแล่นผ่านมา อย่างไปประสบทางหูเหมือนกับว่าที่ที่โน้ตได้ยิน พี่สาวของเกศพูดว่า ร่างกายเรานี่มีแต่ความสกปรกไม่อาบน้ำแค่วันเดียวเหม็นทั้งเหม็นไปทั้งตัวผมไม่สระวันเดียวก็เหม็นเน่าเหม็น ไอ้ที่เราพิจารณามาทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นธรรมมากระแทกอวิชชา ให้อวิมาสะเทือนไปถึงมาสะเทือนไปถึงใจได้เลย กระแทกอวิชชาในใจมันดับขาดไปได้เลยเหมือนกัน นี่มันต้องกุยทางแบบนี้ก็คือพิจารณา เปิดทางปัญญาให้แก่ใจ พิจารณาไปเรื่อยๆแม้แต่เราพิจารณาเราจะไม่รู้สึกว่าปลงไปวางแต่พอเราไปประสบทางตาหรือหูได้ยินเนี่ย รถขยะผ่านมาหรือไปเห็นสัตว์ตายเน่าเปื่อย เราไปงานศพอย่างเงี้ย เผากำลังเผา เนี่ยหรือว่าพี่สาวเขาพูดว่าเนี่ย ในร่างกายมีแต่ความเน่าเนี่ย ขณะนั้นเนี่ยมันอาจจะกระแทกอวิชชาขาดไปเลย หรือไม่ขาดมันก็เบาบางมาก ยังมีมีหลวงปู่องค์หนึ่งอ่ะก่อนที่ท่านจะ มาบวชเนี่ย ท่านก็อุ้มภรรยาท่านมา มาอาบน้ำที่นอกชาน เพราะว่าภรรยาท่านป่วยป่วยเป็นคนไข้ติดเตียง ไม่ได้อาบน้ำสระผมมาหลายเดือน ท่านก็เลย อุ้มภรรยาท่านมาที่นอกชานแล้วก็จะสระผมให้ ท่านก็ไปต้มน้ำอุ่นมา แล้วก็เอามาราดที่หนังศีรษะราดผมราดหนังศีรษะให้ภรรยาตอนเอาขันนะไปตักน้ำอุ่นไปราดเนี่ยจมูกมันไปอยู่ใกล้ๆผม ท่านบอกว่ากลิ่นระเหยที่ออกมาจากผมและหนังศีรษะเนี่ย มันเหมือนซากศพที่เน่าเลย อาเจียน อาเจียนเลยเหมือนซากศพที่เน่า คือมันไม่ต้องคิดเลย ว่าความเน่ามันเป็นยังไงความสกปรกเป็นยังไงคือ มันไม่ต้องคิดเลยคือมันรู้ถึงใจเลย รู้ถึงใจ ไม่ทราบว่าท่าน สำเร็จพระอนาคามีตอนนั้นหรือว่าท่านน้อมมาพิจารณาแล้วสำเร็จนะ ท่านบรรลุพระอนาคามีก่อนก่อนมาบวช แล้วมาบวชไม่นานท่านก็บรรลุพระนิพพานเป็นพระอรหันต์ ก็ก็จากเนี้ย จากภรรยาท่านที่ไม่ได้อาบน้ำมาไม่ได้สระผมมา ก็มีความสกปรก ท่านว่าโอ้โหคนเราเนี่ย เวลามันหลงรักกันมันมันรักไปได้ยังไงมันลืมไปเลย แต่พอมัน กระทบแบบนี้มันสะเทือน กระเทือนความสกปรกความเน่าเหม็น ความสะอิดสะเอียนความไม่มีอะไรที่จะให้ยึดมั่นถือมั่นได้ไม่น่ายึดมั่นถือมั่นมันกระแทกใจอวิชชาความโง่ความหลงยึดมั่นถือมั่นขาดกระเด็น บรรลุอนาคามีถึงขั้นเนี่ยพระโสดาบันพระสกิทาคามีอนาคามีท่านถึงบรรลุอนาคามี สิ้นกิเลสสิ้นกามตัณหาไปเลย
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับหลวงตาคือ พอไปอยู่ในโลกครับทำงานเนี่ยมันจะมีทุกข์เราจะรู้เลยว่าเราเริ่มเห็นทุกข์ว่าอันนี้คือทุกข์ แต่พอเห็นปุ๊บกลับไม่ทุกข์ครับหลวงตา คือ เห็นปัญหาเนี่ยมันเนี่ยคือทุกข์เราละแต่กลับไม่ทุกข์แล้วกลับมองว่า เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ผ่านไปมันกลับคำว่าเกิดดับมันเกิดขึ้นมาก็คือว่าอันนี้เกิดเดี๋ยวมันก็ดับ มันก็ มีอยู่ตอน ที่แบบ เอ่อสั่งงานหรือตำหนิลูกน้องหรืออะไรเงี้ยครับก็คือลูกน้องทำงานไม่โอเคเราก็ตำหนิ ตอนที่เราตำหนิเราก็มีอารมณ์ครับหลวงตาแต่แต่หลังจากที่หมด คำว่าคำตำหนิหรือคำสอนไปแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้เก็บมาในหูอยู่ในหัวเลยครับหลวงตาแล้วก็ มีอยู่ คำของหลวงตาก็ขึ้นมาอยู่ในหัวว่าแบบ เราอ่ะมีหน้าที่ที่สอนเขาเหมือนที่หลวงตาสอนทุกคนอ่ะแต่เขาจะรับได้แค่ไหนอ่ะอยู่ที่ บุญกรรมของเขาเอง ผมก็คิดกลับไปเหมือนกันว่าผมสอนเขาไปเนี่ย เขาจะรับจากผมไปได้แค่ไหนอันเนี้ยขึ้นอยู่กับบุญกรรมเขาละเราไม่ต้องใส่ใจละ พอคิดอย่างนี้ปุ๊บมันก็เบาครับหลวงตาไม่ต้องแต่ก่อนใส่ใจว่าเมื่อไหร่จะเก่งสักทีเมื่อไหร่จะผ่านตรงนี้ไปได้สักที เมื่อไหร่จะแบบไม่ต้องมาวุ่นวายกับเราสักทีแต่มันพอพอคิดอย่างนั้นเราทุกข์นะแต่พอเปลี่ยนความคิดว่าเออเราก็บอกไปตามหน้าที่ของเราแต่เราไม่ต้องใส่ใจ เออมันกลับเบาเบาขึ้นครับหลวงตาก็รู้สึกดีก็เลยบอกเลยเรียนหลวงตาตอนแรกว่าเออช่วงที่ผ่านมารู้สึกดีมากเลยครับมันเบามากครับ ขอบคุณครับหลวงตา
ก็ดีแล้วดี ก็เพียรไปเงี้ยนะเพียรให้ต่อให้ต่อเนื่องแล้วก็ละเอียดมากขึ้น
ครับแล้วก็วันนี้ก็เลย ชวนกัลยาณมิตรเพื่อนนะครับแล้วก็มีน้องที่ทำงานกับ
ดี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 
มารดา
ดีดี
ของน้องมาด้วยครับหลวงตา
ได้ได้
ครับก็เลยอาจจะขออนุญาตครับ
ได้ได้ได้
นมัสการค่ะ ก็เพิ่งมาครั้งแรก ก็ไม่รู้จะถามอะไร เพราะว่าธรรมะของหลวงตาก็ไม่เคยฟัง ก็ที่ทำอยู่ทุกวันก็คือพยายามจะสวดมนต์ทุกวัน แต่ก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง แล้วแต่เวลาตอนนั้นว่าเราสะดวกหรือไม่สะดวก เพราะบางทีมันก็ง่วงนอน พยายามจะนั่งสมาธิให้ได้ทุกวัน ก็เหมือนกันค่ะ ได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ทุกครั้งที่นั่ง มันก็จะมีสองอย่างนะคะ ก็คือถ้าเรานั่งแบบนั่งไปเลยแบบไม่ได้คิดอะไร เราก็จะรู้สึกแค่ ฉันนั่งอยู่นะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก แต่ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแตกต่าง รู้สึกแค่ว่าเราอะนั่งอยู่ แล้วก็มีลมหายใจเข้า หายใจออก แต่สักพักถ้าเกิดมีการฟุ้ง เราก็จะเริ่มคิดเรื่องงานไปเรื่อยๆ แล้วก็รู้นะว่า เฮ้ย ฉันน่ะคิดเรื่องงาน แต่ถ้าเกิดว่าพยายามจะดึงกลับมาว่า ต้องเลิกคิดสิ กลับมานั่งสมาธิต่อ จะรู้สึกแล้วว่า ไม่ได้แล้ว อึดอัด ก็ต้องเลิกค่ะ แต่ถ้าเกิดนั่งไปเรื่อยๆ ทำใจสบายๆ หายใจเข้าหายใจออกธรรมดา อันนี้ก็คือจะนั่งนานนานนานไปเลย แต่ก็จะมีอาการที่เกิดขึ้นมาอีกอาการหนึ่งก็คือ เหมือนนั่งเฉยๆ แล้วหายใจเข้าหายใจออกไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ก็รู้สึกเบื่ออีกอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นประมาณนี้
ไอ้เรื่องนี้มันเรื่องเกี่ยวกับอิทธิบาทสี่เลย อิทธิบาทสี่ คือมีใจรัก ชอบ ในในในเรื่องการประพฤติปฏิบัติธรรมในเรื่องสนใจในธรรม สนใจในนิพพาน คือมันมีใจรัก อาจใจรักนี่มันอาจจะ อาจจะเกิดเองหรือมีคนผู้อื่นชักชวนอะไรอย่างเงี้ย แต่แล้วถ้าถ้าเกิดขึ้นเองก็แสดงว่าเราค้นพบ ค้นพบตัวเราเองได้เอง เหมือนกับเราจะเข้าเรียนมหาวิทยาลัยอ่ะ เราก็ค้นพบคณะที่เราชอบเองได้ ตอนนี้ถ้าเราบางทีเราไม่ได้ไม่ได้ค้นพบตัวเอง เราก็มี อาจารย์แนะแนว มีภรรยาแนะแนวสามีแนะแนวชักชวนเรามา ทีแรกเราก็ไม่ชอบแต่เราก็ไม่รู้ว่าแท้จริงอ่ะ เราเชี่ยวชาญชำนาญวิชานี้มากเราชอบเรารัก คือวิชานิพพานวิชาธรรมะ เรารักมากเรารักมากเลย แต่เราไม่รู้ตัวเราก็ไปเรียนวิชาอื่นทั้งโลก แต่พอได้รับคำชี้แนะเราก็อ่ะลองลองลองแต่เพราะว่า มันมีบุญวาสนาบารมีมาแต่ปางก่อน จนจึงทำให้เกิดฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาในอิทธิบาทสี่ คือมีความรักพอมาลองปุ๊บเกิดรัก เหมือนคนไม่รู้ว่าตัวเองชอบวาดรูป เมื่อวานเราโพสต์ไปที่ว่าวาดรูปสวยมาก นั้นคนไม่รู้ตัวเองชอบวาดรูปพออ๋อตอนแรกก็ไม่ได้วาดแล้วพอไป บางทีก็อาจจะจูงหรือไปเห็นหรือมีใครใครแนะนำอะไรหรือว่าเออไปเห็นเองเขาเขาพูดไปถูกใจไปคุยคนถูกใจ อยู่ๆก็ชอบวาดไปเฉยแต่เพราะว่า มันมีฉันทะ คือมีความรักเพราะว่า ภาษาทางทั่วไปเขาเรียกพรสวรรค์ มีพรสวรรค์ทางด้านนี้แต่ไม่รู้ตัว มีพรสวรรค์ทางด้านดนตรี มีพรสวรรค์ทางด้านกีฬามีพรสวรรค์ทางด้าน วาดภาพมีพรสวรรค์ทางด้านธรรมะมีพรสวรรค์ในด้านที่จะพ้นทุกข์นิพพาน มันเป็นพรสวรรค์แต่เจ้าตัวไม่รู้ตัวเนี่ย คำว่าพรสวรรค์ก็มาจากทางที่ทางธรรมะที่จะพ้นทุกข์นิพพานก็มาจาก บุญวาสนาบารมีแต่ปางก่อนที่สร้างสมมา สร้างสมมาด้วยในบารมีสิบ พระพุทธเจ้าก็สร้างมาสามสิบ สามสิบทัศในบารมีสิบแต่สร้างยากขึ้นไปเรื่อยๆ เนี่ย นั้นแต่ละคนมันจึงไม่เหมือนกัน เวลาพอมีคนแม้แต่มีคนชักชวนมีคนแนะนำอะไร ให้ประพฤติปฏิบัติธรรมแต่มันเป็นวิชาที่เราไม่ชอบ เหมือนกับเราไปเข้าเรียนมหาวิทยาลัยที่ เราไปเข้าเรียนคณะที่เราไม่ชอบ มีคนชักชวนมีอาจารย์แนะแนวมีเพื่อนฝูงแนะนำอะไรไปแต่เราไม่ชอบ เหมือนสมัยหลวงตาไปเรียน ไปเรียนครูหลวงตาไปเรียนครูก็ไม่ชอบครูเพราะว่าเพราะ พ่อแม่อยากให้ไปเป็นครู อยากให้แกไปเรียนครู เพราะบ้านนอกก็คิดว่าครูเนี่ยต่างจังหวัดก็ครูนี่ก็สุดยอดแล้วก็อยากให้ไปเรียนครู แต่หลวงตาเรียนครูหลวงตาก็ไม่ชอบ ไปเรียนมหาวิทยาลัย รามคำแหง ก็เลยออกจากครูไปเรียนมหาวิทยาลัยรามคำแหงเพราะไม่ชอบครูไม่ชอบก็รู้ว่าไม่ใช่ไม่ไม่ชอบ แต่ก็สอนเวลาสอนก็สอนเป็นครูเหมือนสอนพวกท่านเนี่ยเอาจริงเอาจัง แต่ก็ไม่มันก็ไม่ไม่ไม่ มันมองไม่เห็นความ มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ใช่ เราก็ไม่รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ใช่ ก็ไปเรียนมหาวิทยาลัยเรียนมหาวิทยาลัยก็ดีพี่ชายบอกว่า เดี๋ยวจะให้ ผู้จัดการบริษัทเขาฝากฝากผู้จัดการบริษัทให้ทำงาน ให้เรียนคณะบัญชีนะ เรียนคณะบัญชีมันจบมาจะได้จะได้ฝากเขาทำงานง่ายมันจะตรงกับสาขา หลวงตาก็ไปเรียนตามคณะที่พี่ชายแนะนำ แต่พอไปเรียนแล้วมันเรียนเป็นเทอมหนึ่ง เดบิตเครดิตเดบิตเครดิตอยู่นั่นแหละเอ๊ะเมื่อไหร่มันจะเลิกเดบิตเครดิตเราก็นึกว่าสองสามวันเดี๋ยวก็คงจะเลิกแล้วไปก็จะมีอะไรใหม่ๆเทอมหนึ่งทั้งเทอมมีแต่เดบิตเครดิตโอ้โหทนไม่ได้ ก็เลยเดินตามเพื่อนไปเดินตามคนนู้นคนนี้ไปไปคณะเศรษฐศาสตร์ฟังการเมืองมาก ก็เลย เรียนรัฐศาสตร์เศรษฐศาสตร์ดีกว่า เพื่อเป็นนักการเมือง ก็ไปเรียนตามเข้าไปแล้วไปเรียนเศรษฐศาสตร์บ้างรัฐศาสตร์บ้าง ก็ไปอยากเก่งภาษาไปเรียนมนุษยวิทยาอีกสเปะสปะเพราะว่าไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรแน่ เนี่ย เพราะฉะนั้น ก็เลย สุดท้ายเนี่ย เอา ไปเดินตามเข้าไปแล้วไปเรียนคณะกฎหมาย นิติศาสตร์ ชอบ ชอบคือ ถกเถียงเหตุผลกันทั้งวันทั้งคืน มันเหมือนไม่มัน มันเหมือนไม่ต้องว่าอยู่ในกรอบที่ต้องเรียนหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองสองบวกเป็นสี่อะไรเถียงกันเนี่ยได้เหตุผลทั้งวันทั้งเลิกเรียนแล้วก็ไม่ยอมกลับบ้านเถียงกันทั้งมืดค่ำทั้งวันชอบใจมันชอบมันรักมันก็เรียนเพียงแค่สองปีสองสองสองปีกับอีกสองเทอมไม่มีซัมเมอร์ก็จบแล้ว เรียนจบเลยเพราะว่ามันใจมันรักมันชอบ เนี่ย ตอนนี้ตัวเองก็มาเป็นผู้อาสาแล้ว จนกระทั่งไปเรียนเนติบัณฑิตต่อเนติบัณฑิต แล้วก็สอบก็สอบได้เลยทีเดียวก็สอบได้เพราะใจมันชอบ แต่มันมาเป็นผู้รักษาจนกระทั่งมาเป็นรองอธิบดีก็เป็นอธิบดีก็ไม่เอาแล้วไม่เอาไม่เอาเราไม่ได้หวังอันนี้มาเป็นก็ไม่ได้หวังจะไปเป็นผู้รักษาหัวหน้าคณะสาธารณภาคหนึ่ง ก็ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่สิ่งที่เราแสวงหา ก็เลยระหว่างที่เป็นผู้รักษาก็แสวงหาทางหลุดพ้นแสวงหานิพพาน เดินจงกรมทุกวันนั่นแหละที่อย่างที่เล่า เนี่ย พอชอบอ่ะ อิทธิบาทสี่ คือใจมันรัก ใจมันรักในนิพพาน ตอนที่มีครอบครัวนะ มีตำแหน่งหน้าที่การงาน แต่ใจมันรักนิพพาน ใครจะนอนก็นอนไปเราก็เดินทั้งวันทั้งคืนเนี่ยแต่ตอนที่ว่าเราก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนดีอะไรนะ เพราะว่าเป็นนักศึกษาบ้างแล้วก็ ก็ สนุกสนานไปตามเพื่อนบ้างอะไรเงี้ย แต่ก็ ค่อยๆแก้ไขตัวเองปรับปรับปรุงตัวเองมาเรื่อยๆเนี่ย จนก็รู้ว่าสิ่งที่เราวิชาที่เรารักจริงคือนิพพาน พอเรารักเรารักมันจริงอ่ะสิ่งใดที่เรารักมันจริงๆเราชอบมันจริงๆ เพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดถึงอะไรแหละพอพอฉันทะพอชอบปุ๊บวิริยะก็ตามมาความเพียร คือทุ่มเทกับมันจริงๆ โดยไม่ต้องมีใครบังคับ แล้วก็ จิตตะเอาใจฝักใฝ่แบบ แบบว่า ไม่ต้องมีใครบังคับเลยใจฝักใฝ่เนี่ยมันทั้งวันทั้งคืนไม่หลับไม่นอนนะคิดดูฮะ วิมังสามันก็จะ หาเหตุผลไปเรื่อย วิเคราะห์ว่าผิดถูก ก็หาเหตุผลไปจนถึงที่สุดไปได้เนี่ยอย่างเงี้ยก็ อิทธิบาทสี่ได้ไหมอิทธิบาทสี่นั้นถ้ามีอิทธิบาทสี่นี่อิทธิเหมือนกับอิทธิฤทธิ์อิทธิฤทธิ์มันเป็นบาทอิทธิบาทอ่ะเป็นบาทฐานนั่นคืออิทธิฤทธิ์อิทธิฤทธิ์ก็คือสำเร็จได้ในสิ่งที่เรา เราชอบเรารักในงานที่เราชอบเรารักก็สำเร็จได้นั้นหนูต้องมีใจก่อน มีใจมีใจชอบใจรักในนิพพาน มีใจชอบใจรักในความพ้นทุกข์ ถึงจะทำได้ดีแต่ถ้าสังเกตดูหนูยังไม่มีใจชอบ ยังไม่มีใจรักหนูทำทำไปก็เบื่อเบื่อทำทำไปก็เบื่อเบื่อ เหมือนกับ เขาเราไม่ชอบเล่นดนตรีไม่ชอบเป่า เขาก็เอาตรัมเป็ตมาให้เราอ่านแซกโซโฟนมาให้เรา เราก็เป่าเป่าแต่เราก็วางวางเป่าเป่าวางวางมันก็เอาดีไม่ค่อยได้ เราต้องทำยังไงให้ใจเรารักเราชอบซะก่อน ถ้าใจเรารักเราชอบเราก็จะเล่นมันได้ดี ของอะไรก็ตามถ้าเรา เราทำได้ใจรักอ่ะ เราจะทำได้ดี แต่เราทำไปด้วยความฝืนๆด้วย มันไม่ได้ใจรักด้วยถูกบังคับด้วยเงินด้วยอะไรก็ตาม มันทำไม่ได้ดี ตอนหลวงตาจบมาแล้วพี่ชายไม่รู้ว่าจบคณะกฎหมายเลยพี่ชายยังนึกว่าจบบัญชีว่าจบแล้วสองปีกว่าจบแล้ว จบแล้ว จบแล้วจบกฎหมายมันก็เลยเลยตามเลย เลยตามเลยที่แรกให้เราเรียนบัญชีโอ้ยไม่เอาไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบแต่คนไหนก็ชอบเพราะเขาเรียนจะจบไง เราต้องใจรักก่อน ใจรักในนิพพาน อยากพ้นทุกข์และทุกข์เหลือเกินอยากพ้นทุกข์ถ้าอย่างนั้นน่ะมันถึงจะ ทำได้ดีปฏิบัติได้ดี เข้าใจไหมอิทธิบาทสี่
แต่มันก็คอยจะมีแบบพวกกิเลสข้างนอกเข้ามาเรื่อยๆเราก็ต้องสู้กับมัน กลับขอบพระคุณค่ะ
ใช่